masuk halaman ni kan tadi. Tak ada. It's my new house. Eh, hey, filter, you gang ใครมีอินเทอร์เนียแนะนำบ้างบอกหน่อยแบบแต่งบ้านเพราะบ้านทีกรุงเทพไม่ได้แต่ง ะเอาสวนมาลงตรงน,นี้อาจจะมีน้ําพุเป็นบ่อน,น้ําตรงนี้เลี้ยงปลาอนนั้นก็จะเป็นสวนหมดเลยจอดได้หนึ่งคันสองคันก็ได้อันนี้น่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นซึ่งตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่คิดว่าจะทุกจะทุกตรงนี้ออกอาจจะไม่ออกหมดแต่คือ เนี่ยแล้วก็ใส่กระจกไม่ใช่กระจกสิทำเป็นรูตรงนี้ตรงกลางเพื่อที่ว่ามันจะได้มองเข้ามาในนี้แล้วก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะไอแลนต์ตรงนี้เอาไว้วางอาหารต่างๆนานาเพื่อที่ว่าพอมองเข้ามามันจะได้ดูแบบทะลุผ่านไปได้เลยมันจะได้ดูยาวขึ้นนะคะอันนี้ก็น่าจะเปนะ็นห้องนอนที่น่าจะไม่ริ้นเอาไว้นอน ยังคิดไม่ออกอันนี้เดี๋ยวเขาคิดก่อนไม่น่าจะเป็นห้องพโลเ mm. พราะว่าพโลไม่น่าจะมาอยู่แต่คือจะตกแต่งเอาไว้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่เองเราก็จะทําการปล่อยเช่านะคะนี่คือที่คิดไว้คร่าวๆนะคะแต่ขอตกแต่งให้มันสวยงามน่าอยู่ก่อนหรือไม่ก็คืออาจจะไม่ไม่ปล่อยเช่าเก็บเอาไว้ให้พี่ชายให้แบบใครอยากจะมาพักต่างอากาศก็อาจจะเป็นเช่าเป็นราย ไม่รู้สิดูก่อนอันนี้ก็ชั้นสองนะคะนี่ก็จะเป็นห้องนอนเฮ้ยมาเล้วเวยก็จะเป็นห้องนอนก็จะเป็นเตียงตรงนี้แหละเตียงเหนื่อยไม่เอาดีกว่าเตียงตรงนี้ดีกว่าไม่เอา เนี่ยถ้าสมมติว,ว่าที่กรุงเทพทําบ้านเองนะมีมีหวังเครียดแน่ๆเพราะว่าจะต้องคิดว่าเอออะไรวาไว้ตรงไหนดีนะนู่นนี่นั่นคิดไม่ออกน,นี่ก็จะเป็นวิวข้างนอกหลังวฟ้าอยู่ตรงนี้ข้างนองก็จะเป็นสวนปลาล์มวิ้าก็จะได้วิวสวนปามไปเอามั้ย ลมเย็นมากลนหลังไหนนะคะที่าอยู่มีค่ะหังนว่า่างขแ้ว่มอเพราะว่าีวลังี่ต่้มีคนซื้อยัง ได้ปล่อยเช่าอันนู้จะได้เอาไว้อยู่อันนไว้อยู่อันนู้นอันนู้ไว้อยู่ใช่อ่ะถือพี่พาไปดูตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลยอ๋อน,นี่คือตกแต่งแล้วเหรอคะใช่คือน้องไม่ต้องซืดด้ออเลยนะอันนั้นตกแต่งคือพร้อมอยู่เลยเราชอบได้บ้านตรงสามแยกสามแพงตลอดเลยอู้หตกแต่งสวยใช่เผื่อ,อนนั้นปล่อยเช่าใช่ไหมใช่เผื่อน,นี้เราไว้อยู่ใช่อันนี้ก็คือพร้อมอยู่เลยค่ะ เมือ่ยังไม่อยู่หลัไม่ติดน้องยังน้องไม่ซื้ออะไรเลยนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าถ่ารา่าสามจุดสี่เก้าใช่ไหมไออันนี้สองจุดเจ็ดเก้าเอหรอใช่ผ่อนได้สาสปีด้วยได้เลยได้เลยได้เลยเอาแล้ว ปังเยอะด้วยไม่ต้องแต่งอะไรเลยอ่ะมีให้หมดแล้วอ่ะคืออันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วอ่ะใช่ติดแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยจะพิ่งขายได้ไหมไปคิดก่อนใช่ไหม อบใช่ไหมชอบตรงที่ว่าเราไม่ต้องแต่งแรอะใช่ใช่แต่หังนี้มันยาวเนาะหลังนี้มันสูงหลังนู้นยาวหลังนี้สูงหลังนี้ก็จะเอาไว้อยู่ อุ้ยครัวเหมาะก,กับหนูมากไปทำอาหารเขาไม่แค่นี้เขาไมีแค่นี้จริงๆโอ้ไ oh ม yeah, ่ก็เนี่ยทุกคน มาดูไอ้นี่เชิญมาดูว่าขึ้นไปแล้วค่ะน่ารักนะโหหนูคิดว่าจะทุบอันนี้ไปเลยเนี่ยเพราทุบอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นกระจุกรอใครเราเจ้าของบ้านนี่เองลดได้ไหมล่ะมาคุยกับเซลพอดีเลยเนี่ยขอไปดูอินทีเนียบ้านนู้นก่อนนะเพราะมันบานปลายขนาดไหน เดีติดพี่กิฟเลยนะจริงเหรอคือขนาดเท่ากันใช่ไหมเท่ากันค่ะเท่ากันแต่ออ้หลังนั้นข้อดีตรงที่ว่าน้องก็ไม่ต้องตกแต่งแล้วแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยแค่เรื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวสรุปหนูโยกของอนุนเอาไว้เอาอันนี้แล้วก็แต่งอนนุน๋อแต่งอน้นใช่ไหมแต่๋ยวคิดไว้แล้วแหละ

9,000คนดูอ,อ, <S <S 1> <S 1> อดันละย่ะสวัสดีค่ะไม่ได้ดูคนดูเยอะขนาดนี้มานานเลยพู้อะไรไะไม่มีคนไม่ได้มีคนดูเยอะขนาดนี้มานานแล้ว <S 1> <S 1> คือไม่อยากกินข้าวแล้วทุกคนปุ้งตุงนะ 耶。<Yeah. S 2> yeah. ช่วงเวลาจริงๆก็คือเขาอยากได้แบบนี้เดี๋ยวต้องไม่คนสติอยู่แล้วก็อาหารก็คือตัวเองมีหัวครีเอทีฟนะครีเอเตอร์หนูชอบแต่งบ้านแต่คือหนูกำลังคิดเลยว่าบ้านที่กรุงเทพก็คือดีแล้วแหละที่มันมาแบบนั้นไม่งั้นหนูวุ่นวายแน่อ๋อเขามาพรอมของแต่งแล้วใช่ค่ะหรือถ้าหนูชอบแบบไหนหนูก็ส่งมาส่งมาทำที่นี่ ที่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่สาวแม่แกไปดูเฟอร์นิเจอร์ทินเด็กแล้วมามาประกอบร่างให้เหมือนแฝดเลยถูกและดีมีอยู่ที่สุราษฎร์ค่ะเออบอกเลยถูกและดีมีอยู่ที่นี่นะนชารลอดสมรู้วัพน,พนพี้เขาประมาณไหนแต่ว่าแฝดไดกเมื่อกี้ชารลสดก็แฮปปี้ใช่ไหมคะ uh-huh <laughs> อยากให้มันม <laughs> no ีเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนต่อออกมาเพื่อที่เหมือนระวังอาหารวางอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่โต๊ะใช่องใช่ใช่ใช่ช่เป็นเหมือนเป็นคาน์เตอร์บาร์อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นตรงนี้ตัวเราตัวนี้เราจะเอาออกใช่ใช่อแล้วทำเป็นซุปโค้งถ้าถ้าโค้งมันก็ต้องโค้งหมดเลยแต่เอาเป็นหนึ่งงี้ก็ได้ค่ะอ๋อเป็นหนึ่งนี้ก็ได้เพราะว่าพีย่เขาเปิดช่องเปิดช่องที่ก็คืออ่าต้องการมีต่าง ีาไม่ไม่ครับไม่จะเปิดช่องลมเลยใช่จะให้ลมช่องลมผ่านไปเงี้ยใช่ค่ะถ้าเราสามารถแบบว่าเอาอันนี้ออกใช่ไหมคะไอทั้งบนนี้ขาออกไม่ได้ใช่ไหมมันต้องอยู่อย่างงี้ใช่ไหมคะทั้งหมดออกไปไม่ได้ได้ครับก็คือถ้าเกิดจะให้เป็นช่องช่องสูงสูงเลยทำได้เพราะว่าอันนี้จะไม่เกี่ยวเพราะว่ามันจะมีข้างบนจะมีใต้ขา แต่ว่ามันจะได้สูงสุดเพื่อสุดเต็มที่ที่ดูแค่แค่แค่ฟ้าแค่ฟ้าฝันนี้นะครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรรอรอแค่อย่างเดียวข้างบนโอเคใช่เพราะว่าลมมันดีมากเลยแต่ว่ามันโดนแต่เนี้ยโดนปิดเอาไว้มันจะได้ดูยาวขึ้นกว้างขึ้นด้วยถ้าถ้าเราปกติเนี่ยก็คือจะทิศทางลมแล้วก็ 고블리션을 불러는다 포탄 공격이에 จะมาบ่อยๆนะคะมานะ <laughs> มันก็เป็นขลับบ้านใช่ค่ะเป็นกับสามารถต่อจริงๆจริงๆอันนี้มันเตรียมไว้เป็นเป็นครัวหนักได้ในอนาคตก็คือเหมือนว่าเพราะว่าเวลาเราทําอันนี้จะเป็นครัวเหมือนครัวรก็หนักเอาไว้อุ่นได้แต่ข้างหลังนี่จะเชินเป็นครัวไทยเอาไว้ทําอาหารที่จริงจังเลยะค่ะหนูหนูไม่ทำอาหาร <laughs> <laughs> ทำอาหารไม่เป็นนะค่ะสามารถตัดเนื่องได้ ครัวกำลังดีเพราะว่าไม่ทานอาหารเลยค่ะ <c oughs> เป็นเน้นห้องเล่นเอาแพ็กระเป๋าปไปไหนรู้วิธีให้จอดให้ด้วยรถอีวีชาร์เจอร์ น้ำน้ำไม่ติดฝังไอ้น้ำแบไ้ีเไ่เลยคนะ่ะไปเปิดช่องลมข้างบนก่อนเล่นพักผ่อนสักทีอันนี้ทงไงบนไดีดมันเยอะมากนี่นชิไปล้ข้างา่าอุ้ยมาอยู่นะแปีบาาเหอะทพนคนเราไม่มีไม่มีอะไร Do you like my New House Let's talk everyone ยังไม่มีแอร์ยังไม่มีพัดลมโอ๊ยขายเยอะเลยอะ่ะดรับลมก่อน มันดีตรงที่ว่าตรงข้างอ่ะไม่ไม่ได้มีบ้านอ่ะข,ข้างๆคือเป็นบ้านของพี่ที่นี่แหละพี่จเจ้าพี่กิฟตชื่อว่าเป็นเซลเ์เป็นเซลล์ล,ลงเรียกว่าอ,อะไรวะเซลล์โครงการส่วนข้างางก็เป็นที่ฟ้าส่วนฝั่งนี้ก็คือเขาจะไม่เห็นเราอี่แล้วเพราะถ้าเราปิดม้านอะไรคือไม่เห็นก็เ,เป็นสนตัวมากๆเยี่ยม อ่อ uh, I think I'm not gonna... เอ๊ยเปเลิกดีมันอยู่บ้างนี้ไม่คิดว่าจะไม่ไม่รู้สิไม่อยากปล่อยเช่าอย่อะอะไรนะไม่อยากป่อยเช่าจอร์เราไม่ได้อยู่อ่ะป่อยเช่าเดือนละล้านอืม เดี๋ยวไปดู reference ก่อนว่าจะแต่งยังไงดีทำลายอ่ะนอนเล่นสิมมินิมอลสุด จะให้พี่ชายมาอยู่พี่ชายมาอยู่เออ,อ,อเอาไว้เก็บของก็ได้นะเนี่ยบ้านหลังข้างบนเก็บของคัยังมอยู่ <c oughs> ถ้าอยากได้ของทีนึงก็ต้องคือมาสิบ้า ่ใกล้ห้างทองแม่ออนอยู่ใกล้เซเว่นอยู่ใกล้โรงเรียนว่าในเมืองก็ได้เนี่ยอยู่อันนี้อยู่อะไรวะเนี่ยอะไรนะตรงนี้กออนะ็เลยนะสุรา์มีอำเพออะไรบ้างลองพิมพ์มาสิละเมมารชุมพรอ,อันนี้ก็อ,อะไรวะ ถ้าปล่อยเช่าใช่ไหมแล้วแบบมีรอยสักหนึ่งรอยคิดรอยละหนึ่งแสนบาทถ้ามีรอยบุบหรือหักหรืออะไรอย่างนี้คิดหนึ่งล้านบาทา 100, บาท่าชนะเออท่าชนะอยู่ตรงท่าชนะค่ะแล้วที่บอกเขาว่าไม่ต้องทำครัใหญ่หรอกพี่หนูไม่ทำอาหารอยู่แล้วแล้วที่มีเซเว่นข้างหน้าคิดรอยจะทำ เผื่อเมือกรุงเทพก็มาอยู่ที่นี่ไง เห็นล้ข้างหน้ามีร้านสระผมร้านสวยบิวตี้บ้วนทุกคนซิลล์ในวันบายบายซิลลิงกับซิงมั้แชร์เลโหแล้วพอลมาวิ่งจนผอมเลยเนี่ย เียใช่กับตะปูใช่เอาวันนี้ออกทุบอันนี้ออกทุบอ,อ,อ,อันนี้ออกจบกแม่ออนไปไหนแล้วอ่ะอยู่บ้านอีกอ่บ้านอีกอีกอีกเขาเรียกว่าอะไรสวยนะหลังนั้นไปดูมาแล้วไปดูยังสองจุดเจ็ดล้าน,านบ้านพี่ฟ้าให้พี่ฟ้าพาไปดู เราจะไม่เข้าไปยี่นพื้นที่สร็จถงตัวอยากได้คันนี้อ,นอ่ะจะซื้อแฟนขับจะซื้อของให้ใช่ไหมอ่ะนี่ปิดก่อน,นนี่คันนี้โอเคนะดิวดาฮ<ะ> <laughs> านูรามาฮะรางวั่ะไปกินข้าวตอนไหนนะกินที่กินที่ฮรอ